มาครับทุกคน ไหนๆจานอาร์ตก็ donate มาให้อีกแล้ว เขาบอกว่าเผื่อเรามีดวงด้านนี้นะ สุ่มกำไรจอเกาะ 25 ชุดในตำนานนี่ ขอบคุณสปอนเซอร์เราด้วยนะครับ นาเกลือนะจานอาร์ต เอาแต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องเปิด craft มันด้วยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน มัน ไม่ใช่ตัวหลักนี่หว่าเดี๋ยวก่อนกูต้องเปิด craft มันด้วย อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย มันชื่ออะไรนะ ไอ้นี่ นี่ไง 100M ลงทะเบียน400ที่อะไร 100M ก็ 100M สิ หมดแล้วกูเหลืออยู่ 30M ชีวิตกู 25 ชุด รอดูได้เลยครับทุกคน จับตาดูดวงของเซิร์ฟทีตัวนี้ของผมไว้ ว่าแต่ทุกคนที่ดู stream อยู่เนี่ย มีที่พอจะแนะนำไหม ตอนผมสุ่มตัว base เนี่ย100 ครั้งมันมาแค่2เองนะ ตั้งแต่เกมเปิดนู่นแน่ไอ้ล่าสุดนี่ก็ 15 ชุดไหมที่คุณหนึ่งให้มา ก็ไม่ติดนะตัวหลัก base ไม่มีเพเนเลย
Oh no!
วาร์ป2พอร์ตลักครับ ดักทีวี จัดไปเนี่ย 25 ชุด ใช้ไป 25 ชุด จัดไปดาร์กทีวีวาร์ป2ตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ อันที่1ไป เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ไม่ใช่ ไม่มีแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้สีทอง ไอสัตว์ ตกใจไปงั้นแหละ อันแรกไม่มา เฮ้ย ที่เผลออันที่2ไม่มาเว้ย ไอ้นี่ไม่ใช่ละดาร์กทีวีมันไม่ใช่ปะไปน้ำแข็งดีกว่า อากาศจะได้สดชื่นหน่อย เอาปึ๊บ อันน่าดูไว้ ดูไว้ ไม่น่าเชื่อ มาแล้ว ไม่เอาแอคคูนะ อย่าบอกนะ อันที่3ก็จะมาเลยเหรอ เกินไป เกินไปนะ ไอสัตว์ เกินไปนะ เกินไป โอ้ข้างพอร์ตลักตรงตีขนทองบวก20เหรอ แอคคูในตำนานนี่เหรอ ไม่มาเว้ย แถมให้สักอันแล้วกัน มันไม่ใช่ว่ะมันไม่ใช่เมืองนี้มันไม่ใช่เมืองนี้ อยู่ไอซ์อะไรดีแล้ว เมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้นี่บอกแล้วต้องมาไอนี่ไออีกแล้วทำไมไอมันเอาจังวะ มัน ต้องใช่แล้วล่ะรอบเนี้ย ต้องใช่แล้วล่ะแอคคู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยทำไมตรงนี้มันเอาจังวะเฮ้ยมันส้มบ่อยขนาดนี้เลยนะเนี่ยจะไม่มาสักอันจริงเหรอวะ ไม่น่าเชื่อไม่น่า
Oh no!
14ก็ได้ปะ เฮ้ย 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 ขอสักอัน กูกลับ13เลยดีแล้ว13อ่ะส้มตลอดเลยเฮีย เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมต่อไปเนี่ยส้มส้มเห็นไหมเนี่ย13แม่งส้มทุกครั้ง4ครั้งแล้วใช่ไหม1 2 3 4ไหมเนี่ยอยู่13เนี่ย แม่งเหมือนเซิร์ฟ L เลยต้องเป็นแนวเนี้ย มาดิวะเฮ้ย เฮ้ย มาดิ โอ้โอ้ โอ้ ไม่น่าเชื่อ อากาศร้อนละ ต้องขึ้นแท่นประหาร ในตำนานเท่านั้น เอ้ย มาดิวะ มาดิ เฮ้ย อ๋อไอ้สุ่มอย่างนี้กูไม่เคยมีดวงเลยนะเอ้ย ไป ไป ไปสิวะ เพื่อ ไอ้นี่ใช้นะครับคิด14แอป1แต่ไม่มีเพเนใช้นี่แหละแน่ๆอันหนึ่ง <laughs> ต้องใช้อันเนี้ยยังไงก็ต้องใช้คิด14แอป1โอ้ โอ้ โอ้จานอาร์ต ขอบคุณที่ donate มานะครับเนี่ย donate มาก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ทิ้งแม่งหมดเลยเกลือ <laughs> กูว่าตัวนี้ไม่ใช่นะโอ้เก็บกา <laughs> เราเลิกทำอะไรพี่เลนอย่างนี้ดีกว่าวะ <laughs> โอ้ย